สวัสดีครับผมยุทธนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะลองพาทุกท่านนะครับ สร้าง blog หรือเว็บ blog นะครับ ก็เอาไว้สำหรับนะครับใช้ประชาสัมพันธ์หน่วยงานก็ได้ หรือ อยากจะ ทำเว็บเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านชื่นชอบอยู่ก็ได้ครับ ที่ผมใช้ตอนนี้นะครับก็จะเป็น blogger นะครับทำไมถึงเลือก blogger ก็คือมัน ให้บริการฟรี 2 ก็คือเราไม่ต้องมีความรู้อะไรมากมายเราก็สามารถทำได้ นะครับเดี๋ยวผมจะลองพาทุกท่านไปนะครับ แต่สิ่งที่ท่านต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี ขอแค่ท่านนะครับ มีบัญชี Gmail แค่1บัญชีนะครับ ก็สามารถขอใช้บริการได้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็ไปที่นะครับเว็บ blogger นะครับ www.blogger.com นะครับ พอเข้าไปเสร็จนะครับ ก็จะให้ ใส่อีเมลที่เป็น Gmail ของท่านนะครับ อันนี้แสดงว่าเรามีอีเมลอยู่แล้วนะครับ เราก็เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเข้ามาที่นะครับหน้า blog นะครับ แต่ถ้าเรามี blog อยู่แล้วนะครับ ก็จะขึ้นนะครับ1 2 3 แต่ถ้าเรายังไม่มีตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับ ถ้าเราจะสร้างใหม่นะครับ เราก็ต้องไปเลือกตรงคำว่า blog ใหม่นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ใส่หัวข้อ ตัวนี้ใส่ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ได้นะครับ ผมจะใส่เป็นเว็บสำนักงานสาธารณสุขนะครับอำเภอนามนนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ใส่ได้เฉพาะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่เราหรือที่มันสื่อถึงสำนักงานเราผมจะใส่คำว่า SSO 4602 นะครับ SSO ก็เป็นสสอนะครับ 4602 ก็ 46 นี้จังหวัดกาฬสินธุ์02 ก็จะเป็นอำเภอนะครับ แล้วก็เลือกแม่แบบนะครับ แล้วก็คลิกคำว่าสร้าง blog นะครับ นี่ก็เป็นการสร้าง blog ที่ นะครับค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ใช้เวลาไม่เกินเพียง 5 นาทีเท่านั้นก็เสร็จครับ ก็ในบทเรียนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านมา โพสต์เนื้อหาลงใน blog ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีครับ